ถึงสิงคโปร์แล้วนะครับ สิงคโปร์นะครับเป็นเมืองแบบว่าเรื่องของฮวงจุ้ยเป็นสิ่งสำคัญเนาะเราก็จะเปิดประเดิมด้วยการมูเตลูไหว้พระก่อน
ใช่
ทุกคนเมื่อกี้เราไปแบบวัดแขกมาแล้วนะครับซึ่งเขาเปิด4 โมงเย็นแต่ตอนนี้บ่ายโมงเลยต้องรอนิดนึง
รักแม่ต้องเชื่อแม่
โอเค
อยากปังต้องฟังแม่มูตามแม่แล้วคุณจะปัง
นี่เป็นไง ถึงสิงคโปร์แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะไป เข้าตม รูหลามาเห่ามาก เอาดีๆ นี่เหยียบพรมมานะ เหยียบประเทศสิงคโปร์แล้วเนี่ย เรามากับสมาชิกนะครับ
เรามาดูสายการบินอะไร
แอร์เอเชียครับผม
แอร์เอเชีย
แอร์เอเชียเขาก็มี flight นะครับที่บินตรงมาสิงคโปร์เลย โดยที่แบบว่าไม่ต้องเปลี่ยนเครื่อง หรือใครอยากจะเปลี่ยนเครื่องเล่นๆก็แบบ ก็ได้เหมือนกัน <laughs> ใช่ แลนด์มาร์คที่เราจะไปถ่ายก็คือนี่เลย
จิวสิงคโปร์
จิ้วสิงคโปร์ถึงแล้วเรียบร้อยนะครับ แต่น้ำไม่ไหลหรือว่าเขามีเวลาก็ไม่แน่ใจ
ชางกีแอร์พอร์ต ไม่ปั๊มน้ำเสีย
ไม่ ต้องบอกว่าสิงคโปร์นะครับเป็นเมืองแบบว่าเรื่องของฮวงจุ้ยเป็นสิ่งสำคัญเนาะเราก็จะเปิดประเดิมด้วยการที่แบบว่าเราไปแบบมูเตลูไหว้พระก่อน
ใช่
แล้วไงต่อแกม
วันแรก ก็คือวันแรกเราก็จะไปไหว้พระแถวแถวย่านไชน่าทาวน์เนอะก็จะมีแบบวัดพระเกี้ยวแก้ววัดแขกอะไรต่างๆแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปดูอะไรนะที่มีแบบเขาบอกว่ามีฮวงจุ้ยที่ดีมากกลางเมืองเดี๋ยวเราไปดู location อีกทีนึงว่าตรงไหน ไปยืนรับพลัง
ทริปนี้เป็นทริปปุบปับมากนะครับ ก็คือแบบว่าพาชวนแก้ม แล้วก็บอกว่ามึงเอาไงไปเลยไหม ก็เลยลางานเลยแล้วก็มาเลย
คือเจอในประเทศไทยไม่เจอนะแต่มาสิงคโปร์คือ ง่ายมาก
โอเคไป <laughs> อันนี้ถือว่าเรา complete ไหมมึง
เกือบจะ complete waterfall แต่มันไม่ตกลงมา มันไม่ fall อ่ะเพื่อน
เดี๋ยวพาไปดู Water Gate Water Gate ประตูน้ำ
ประตูน้ำ คืนนี้นะคะเราพักที่ Concorde Hotel สิงคโปร์นะคะอยู่ย่าน Orchard Road ค่ะก็เป็นย่านแบบแหล่งช้อปปิ้งอะไรใดๆเนาะจากสนามบินเราจะเดินทางไปเนี่ยเราก็จะแบบได้2วิธีก็คือ MRT หรือว่าบัสซึ่ง MRT เนี่ยเราก็จะต้องเลือกได้2สถานีเพราะว่าโรงแรมเราอยู่ระหว่างกลางแต่ทีเนี้ยมันจะต้องใช้เวลาเดินประมาณ5นาทีแต่ถ้าเราไปโดยรถบัสเนี่ยเราลงหน้าโรงแรมได้เลยเพื่อน
MRT ดีกว่าเนาะจะได้รู้สึกแบบว่าเดินทางนิดนึงนะเข็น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 เป็นแบบนักท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยกำลังต่อแถวซื้อบัตรแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางโดย MRT ด้านหลังตรงนี้นะครับ ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่กันที่ สถานีไชน่าทาวน์แล้วนะครับเราจะไปที่ทางออก A นะครับซึ่งจะไปวัดแขกนะครับแล้วก็มีวัด รู้สึกว่าจะชื่อว่าพระเขี้ยวแก้วนะครับซึ่งอยู่ย่านไชน่าทาวน์ทั้งหมดเลยเป็นย่านที่แบบว่ามีทั้งของกินขึ้นชื่อเรื่องของกินที่เป็นแบบว่า street food ที่แบบสักอย่างที่เป็นเหมือน center อะไรมีหลายๆร้านอาหารอะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็วัดพระเขี้ยวแก้วคือมีอะไรนะ
วัดพระเขี้ยวแก้วเป็นที่เก็บพระธาตุพระธาตุนั้นก็คือเป็นฟันของพระพุทธเจ้า
เขาบอกว่าที่นี่คือแบบว่าต้องมาเพราะว่าเป็น recommend ของทางสิงคโปร์เหมือนกัน
สายมู
สายมูนะครับแล้วก็จะไปวัดต่อคือวัดอะไรนะ
ใช่สายมูต้องมา ใช่แล้วก็ไปวัด ศรีมารีอัมมันเป็นวัดแขก
วัดศรีมารีอัมมันนะครับแล้วก็มีอีกวัดหนึ่งเป็นวัดแบบพระพิฆเนศก็ไปเน้นขอพรกันเพราะว่าเรามาช่วงตรงกับนวราตรีของไทยพอดีเนาะ
ใช่ก็จะอยู่ ใกล้ๆกัน ใช่ ใช่
ตอนพัดคิดว่าที่นี่อาจจะมีนวราตรีหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไป
ใช่ ที่วัดกัน
ที่วัดกัน ทุกคนเมื่อกี้เราไปแบบ วัดแขกมาแล้วนะครับที่เป็นวัดแบบว่าพระแม่อุมานะครับซึ่งเขาเปิด4 โมงเย็นแล้วเมื่อกี้นี้ก็เข้าไปแล้วแต่ตอนนี้บ่ายโมงเลยต้องรอนิดนึงอุ๊ยวัดสวยมากอันนี้วัดอะไรอ่ะ
อันนี้คือวัดพระเขี้ยวแก้ว
ตรงนี้นะครับเป็นวัดพระเขี้ยวแก้วนะครับก็ต้องบอกว่าทุกคนจะแบบ มาบูชาเทียนนะครับแล้วก็สักการะการจุดเทียนเนี่ยความหมายของเขาคือเป็นการแบบว่านำพาสิ่งดีๆ ให้กับชีวิต เหมือนให้แบบเทียนเนี่ยนำพาสิ่งดีๆให้มีดวงตาเห็นธรรมให้มีแต่ ความสุขทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในชีวิตนะครับก็เป็นการจุดเทียนถวายนะครับแทนการจุดธูปด้วย ข้างในเย็นมากครับข้างในเย็นมากพระแม่กวนอิมตรงนี้คือสวยมากเป็นพระโพธิสัตว์นะครับ รับพรแล้วก็รู้สึกสบายใจนะครับด้านล่างก็จะเป็นไหว้ปกติใช่ป่ะชั้น 4นะครับขึ้นลิฟต์มาก็จะเป็นแบบว่า
อืม แล้วก็ให้นั่งสมาธิใช่
วิปัสสนา นั่งสมาธิรับพลังแบบ
พลังบวก
เป็นพลังบวก แปลกนะเพราะว่าข้างนอกคือร้อนมากแล้วพอมาข้างในก็คือเย็นมาก
เย็นร่มรื่นเพราะว่าจะสังเกตว่าแบบจะมีต้นไม้ตลอดทาง
อ่ะไปอีกวัดหนึ่งวัดข้างๆนะครับเป็นวัดแขก คุณแม่ตกใจ เราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เหรอคะเราอยู่ที่ ซีเซนปากา Temple เป็นแบบวัดที่เป็นแบบถือพระพิฆเนศเป็นใหญ่ นะคะแต่ว่าก็จะมีพระศิวะกับพระแม่ด้วย แต่ว่าวันนี้คือเป็นวันนวราตรีด้วย บูชาพระพิฆเนศค่ะลูก
โชคดีมาก
ได้มา แม่เคยมาแล้วแม่ปังแม่ปัวแม่ก็มาอีกครั้งที่สอง
ต้องเชื่อแม่
รักแม่ต้องเชื่อแม่
อืม
อยากปังต้องฟังแม่มูตามแม่แล้วคุณจะปัง
นี่เป็นไง ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเป็นนวราตรีแบบว่าคืนสุดท้ายที่แบบว่าเป็นคืนที่เขาแบบจะต้องสวดเพื่อเฉลิมฉลอง ถ้าเป็นที่ไทยก็จะมีแบบขบวนแห่ตามเส้นสีลมต่างๆใช่ป่ะครับต้องบอกว่าที่ไทยอ่ะเราพลาดแล้วก็ตั้งใจมากๆว่าจะมา ซึ่งเราก็ไม่คิดว่าพอมาถึงสิงคโปร์เนี่ยเพราะว่าเรามีแผนที่จะมาไหว้พระพิฆเนศที่สิงคโปร์อยู่แล้ว ไม่คิดว่าเราอ่ะจะได้ไปไหว้วัดแขกที่แบบว่าที่มีพระพิฆเนศเป็นองค์ประธานนะครับ แล้วก็ วันนั้นวันที่เราไปเนี่ยพอดีกับเทศกาลแบบนวราตรีที่เขามีแห่ ซึ่งที่นี่นะจะเอาแบบพระพิฆเนศเนี่ยตั้งบนเหมือนขี่ม้านะครับ แล้วก็มีการยิง arrow อะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนพราหมณ์ก็จะขึ้นไปทำพิธีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีแห่วนรอบวัดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งที่นี่นะครับจะอาจจะชิลกว่าที่ไทย พอสมควรเพราะว่าที่ไทยเนี่ยอาจจะแบบว่าห้ามถ่ายรูปในวัดไม่ได้แต่อันนี้คือถ่ายได้หมดเลยนะครับแล้วก็ได้เห็นองค์พ่อแบบชัดเจน ซึ่งองค์พ่อนะครับจะตั้งตรงกลางซึ่งสง่างามมาก แล้วก็บารมีท่านแบบสูงส่งมาก เพราะว่าด้านซ้ายก็จะเป็นพระศิวะนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นพระแม่อุมา ซึ่งเราได้บูชาครบทุกองค์เลย ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ปังมากๆนะครับ ก็เราก็ได้เจอเพื่อนๆ เพื่อนๆที่แบบว่าบังเอิญเจอกันครั้งแรกนะครับ แล้วก็ได้เจอหมอต๊อกแต๊กพาแบบไหว้กันแบบจัดเต็มมากๆ โอเค วันแรกผ่านไปเราก็แบบว่าพอหอมปากหอมคอ วันที่2นะครับเราก็ ชิล วันที่ 2 เราก็ไป museum ที่เป็นแบบว่า art นะครับ museum art นะครับที่เป็นแบบ lighting จัด lighting อะไรอย่างเงี้ยก็มีค่าเข้าแล้วก็ไปตาม landmark ส่วนต่างๆ ซึ่งต้องบอกว่าทริปเนี้ยวันแรกอะฝนไม่ตก วันที่ 2 ก็ฝนตกหน่อย วันที่ 3 ก็คือตกหนักเลย ซึ่งวันที่ 3 เราไป Universal ซึ่งตั้งใจจะถ่าย vlog มาให้ทุกคนดูแต่ฝนตกก็คือถ่ายไม่ได้เลย เล่นก็แทบจะไม่ได้นะครับบางส่วนก็ปิดไปแต่ว่าไม่เป็นไรก็ถือว่า happy อยู่เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้าย ซึ่งวันสุดท้ายวันนี้นะครับ เราไปรับพลังบวกมา ซึ่งไปรับพลังบวกที่ตึกซันเทคนะครับเขาจะมีแบบแลนด์มาร์คซึ่งเป็นแบบแลนด์มาร์คที่เป็นแบบน้ำพุตรงกลางนะครับ เป็นลานกลมๆ ไว้ให้แบบว่าคนเนี่ยเข้าไปยืนเพื่อแบบรับพลังบวกนะครับ จากนั้นเอาแบบมือขวานะครับ เดินแบบจับน้ำอะไรอย่างเงี้ยเขาเชื่อว่าตรงนี้คือแหล่งมั่งคั่งที่สุดของแบบสิงคโปร์เป็นแลนด์มาร์คที่จุดรับพลังบวกที่ทุกคนเนี่ยควรจะมานะครับ ซึ่งเราเจอคนไทยเยอะมาก <laughs> โอเค ก็ถือว่าครบถ้วนนะครับสำหรับการมาสิงคโปร์ครั้งนี้นะฮะก็ได้เก็บรายละเอียดในเรื่องต่างๆเนาะจุดประสงค์หลักที่เรามาเนี่ยคือเราตั้งใจจะมาไหว้พระพิฆเนศกับพระแม่อุมา ก็ถือว่า complete แล้วก็ success มากๆ ก็สำหรับทริปนี้นะครับอาจจะมีสาระหน่อย แล้วก็เผื่อปีหน้าใครมีแผนอยากจะมานวราตรีที่สิงคโปร์แบบนี้ใกล้ๆเดินทางจากกรุงเทพมาสิงคโปร์เดินทางกับสายการบินแอร์เอเชียนะครับก็ใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าเองนะครับก็เดินทางสะดวกและที่สำคัญตั๋วก็มีหลายรอบอยู่เหมือนกันนะครับและที่สำคัญเดินทางง่ายมากๆเพราะว่าที่นี่มีแอปพลิเคชันเรียกรถอะไรอย่างนี้หรือจะนั่งรถเมล์อะไรอย่างนี้ก็สะดวกเหมือนกัน MRT ก็มีนะครับก็ หวังว่าจะเป็นความรู้กับทุกท่านนะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าเราทำมาหลาย10 EP แล้วรู้สึกว่าจะ 30 กว่า EP แล้วนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่อยากจะเข้าสปอนเซอร์เราก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับสามารถติดต่อได้เลยนะครับโอเคขอบคุณมากนะครับคลิปนี้บ๊ายบาย อันนี้คือชานมในตำนานนะ Have a good fight มาเรามากินเนี่ย